ศูนย์บัญชาการปฏิบัติการพิเศษของกองทัพเบลารุสออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการซ้อมรบร่วมกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ โดยใช้ชื่อรหัสปฏิบัติการ Falcon Assault ซึ่งเริ่มเมื่อวันจันทร์ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ใช้ซ้อมรบอยู่แถวเมืองเบรสทางตะวันตกเฉียงใต้ของเบลารุส ซึ่งมีพรมแดนติดกับโปแลนด์ พันธมิตรของนาโตและสมาชิกกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ อี ยู โดยกระทรวงกลาโหมเบลารุสระบุว่าทหารจากกองทัพจีนเดินทางมาถึงเบลารุสเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมเผยภาพทหารจีนขนสัมภาระลงจากเครื่องบินขนสัมภาระลำหนึ่งของกองทัพจีน ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมของจีนระบุในแถลงการณ์ว่าการซ้อมรบครั้งนี้รวมถึงการซ้อมปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันและปราบปรามการก่อการร้ายซึ่งวัตถุประสงค์ของการซ้อมรบครั้งนี้เพื่อมุ่งยกระดับขีดความสามารถในการทำงานร่วมกันของเหล่าทหารที่ร่วมซ้อมรบอีกทั้งเพื่อกระชับความร่วมมือระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศ เบลารุสเป็นพันธมิตรของรัสเซียและยิ่งเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนเนื่องจากรัสเซียใช้เบลารุสเป็นฐานส่วนหนึ่งของการส่งทหารรัสเซียบุกยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนหน้านั้นรัสเซียได้ส่งกำลังทหารเข้าประชิดพื้นที่ชายแดนยูเครนมาระยะหนึ่งแล้วรัสเซียอ้างว่าเป็นการซ้อมรบร่วมส่วนทหารจีนเดินทางถึงเบลารุสไม่กี่วันหลังจากเบลารุสเข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่ในองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ เอส ซี โอ เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว ที่ผ่านมานาโต้และกลุ่ม อี ยู กล่าวหาเบลารุสไร้มนุษยธรรมกรณีผลักดันให้ผู้อพยพชาวยูเครนที่หนีภัยสงครามรัสเซียยูเครนเข้าไปยังประเทศที่สามทั้งวิจารณ์เรื่องการจะซ้อมรบกับจีนว่ามุ่งยั่วยุทางทหารเนื่องจากจัดให้มีการซ้อมรบก่อนการประชุมซัมมิตครบ เจ็ดสิบห้า ปีของนาโตที่กรุงวอชิงตันระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมและจัดการซ้อมรบในวันเดียวกับที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนเยือนโปแลนด์เพื่อลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงทวิภาคี ขณะที่กระทรวงกลาโหมจีนออกแถลงการณ์ว่าการฝึกซ้อมรบร่วมกับเบลารุสในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อยกระดับความร่วมมือทางทหารระหว่างสองประเทศและกระทรวงกลาโหมเบลารุสมีแถลงการณ์อีกฉบับหนึ่งเช่นกันระบุว่าการที่นาโต้ขยายอิทธิพลทางทหารมาทางตะวันออกอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นยิ่งเป็นการเพิ่มความตึงเครียดให้กับภูมิภาค
Открытым. Звучит гимн Китайской Народной Республики.
ขณะเดียวกันนายหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวบลูมเบิร์กแสดงความเห็นเกี่ยวกับรายงานล่าสุดที่ระบุว่านาโต้กำลังวางแผนที่จะลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ในการประชุมสุดยอดนาโต้ที่จัดขึ้นในสหรัฐวันนี้ซึ่งลินกล่าวว่านาโต้เป็นผลผลิตของสงครามเย็นและพันธมิตรทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกและแม้จะอ้างว่าเป็นองค์กรระดับภูมิภาคและการป้องกันแต่นาโต้ก็ยังคงขยายอำนาจข้ามพรมแดนฝ่าแนวป้องกันและยั่วยุให้เกิดการเผชิญหน้า การกระทำเหล่านี้เผยให้เห็นว่าความคิดแบบสงครามเย็นที่ยังรากลึกและอคติทางอุดมการณ์ของนาโต้คือความเสี่ยงที่แท้จริงที่คุกคามสันติภาพและเสถียรภาพระดับโลกนาโต้ควรยึดมั่นในตำแหน่งองค์กรระดับภูมิภาคและเชิงป้องกันหยุดสร้างความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหยุดปลุกปั่นแนวคิดสงครามเย็นและการเผชิญหน้าและหยุดทำลายยุโรปและพยายามทำลายเอเชียแปซิฟิกได้แล้วความคิดเห็นของลินดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่นาโต้กำลังเสริมความพยายามในการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกขณะเดียวกันก็อ้างว่าไม่แสวงหาการขยายกิจการ เข้ามาในภูมิภาคอย่างเป็นทางการ แต่เมื่อต้นปีนี้เยนสโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโตอธิบายว่านาโตรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องตอบสนองต่อสถานการณ์ด้านความมั่นคงในเอเชียที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องมาจากการรุกรานของจีน กับความจริงที่ว่าจีนกำลังเข้ามาใกล้เราอย่างไรก็ดีนายวูเชียนโฆษกกระทรวงกลาโหมจีนก็ได้ตอบโต้คำกล่าวนี้ของสโตลเทนเบิร์กว่าทำเรื่องไม่เหมาะสมนาโต้ทำตัวเหมือนเครื่องจักรสงครามเคลื่อนที่ที่นำความวุ่นวายไปสู่ทุกหนทุกแห่ง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ